โอ้ยหน้าเขาคือดำแท้ปะดะ
เอาเขากินน้ำกันสะก่อน
พี่น้องมาแต่สะหวันนะเขตเลาะตลาดแล้วเฮาก็ลงมาฮอดเฮือนฮอดซานกำลังสิพากันเตรียมเฮ็ดหมูกระทะเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เลี้ยงทั้ง เลี้ยงทั้งนายพร้อมนะพี่น้องพี่น้องเอ้ย เนาะ
กะละสิวังมา
เพิ่นว่ามามาเพิ่นว่าสิมาเพราะว่าเฮาเชิญเด้อเฮาบอกว่า อ่าเพิ่นสิเลี้ยงหมูกระทะแล้วก็เลยเชิญเพิ่นมาเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เลี้ยงครอบครัวด้วยเลี้ยงอ่าหลายๆคนที่มาร่วมทำบุญเนาะแล้วก็เพิ่นว่าเชิญอ่าท่านไพวันมาได้เด้อบ่าวเอื้อก็เลยเชิญเพิ่นมากินข้าวนำเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหมูกระทะป้าดาลงมือเลย
ลงมือแล้วมันค่ำแล้ว
เจ้า โอเคหมู
เออกระเตรียมงานได้
หมูอิหยังกะ
ผักหั่นหมูแล้วก็หมักหมูไว้
เอ้า ตื่นไป มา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 ล้างผัก
เอาแล้วลูกขออยากกินหมู
บักอ้าย
อยากกินหมูกระทะ
บักอ้าย
บ่ง่ายคนยังบ่ตื่น
โอ้ยยังชงนอนอยู่
เก็บทรงไม่อยู่ <laughs> มันเป็นยังไงก็ไม่รู้
ลูกชายเจนาเจนาวพี่น้อง อี
ฮะ
คือนอนนอนก็ตื่น
เออตื่นแต่โดดแล้ว
หางนอนอีก
บ่บ่ได้บ่ได้นอนได มื้อนี้บ่ได้นอน
เบิ่งมาแย่งอิหยังน้องกินนะฮะ บ่ มาแย่งอิหยังน้องกินนี่ สบายดีปะลุงเร็ว
สบายดีป่ะลุง
นิวสิกินหยัง นิวสิกินหยัง
ป่ะลุง
เออหมูหมูอ้วหมูอ้ำ
ตัดหมดนะเนาะตัดอยู่แต่ว่าทง
เออ เออ เจสิกินหยังก็ เจสิกินหมูกระทะ บ่ได้ปลาหมึกให้ซ้ำเขาเมาเบิดก่อนเขาตัดน่ะ เออเขาเอาเบิดก่อน ได้กินแต่กุ้งได้นิว กินอยู่กุ้งนะ
เจได้มากกินกุ้ง
อืมเจ นิวกับมัก มักกระทะกินซะ ไปไปพี่น้องเดี๋ยวอ่ะเตรียมเครื่องกัน หมักที่เรียบร้อยแล้วครับผมวันนี้หมูกระทะ แล้วก็ทำน้ำจิ้ม ตอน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 นั้นเฮาหั่นหมูหั่นหยังบ่เอื้อบ่ได้ถ่ายพี่น้องแบดเบิร์ด ขอโทษขออภัยหลายๆ แล้วก็ต้มน้ำซุป ว้าว หอมจังเลย น้ำซุปกำลังเดือดพี่น้องเอ้ย ทางนี้ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บ อันใดก็
เนาะลอย
เออจ้องไว้แล้วนี่อันเอาไว้ให้เล็กน้อยบ่
เออเพิ่นว่าไว้ให้ลูก
ย่านว่า
หักลูกเฮาเนาะบ่กินดอก
อืม
ชิมดูให้คันสมบ่พออีกเสียบักนาวสิผู้ชิมก็ยังบ่สมอยู่
เนี่ย
เองเมื่อยบีบบักนาวไปเดี๋ยว
เองว่ามันจาง
เองก็เอาน้ำปลาลงหลายๆเลย ลงอีกจ้ะ
มันจางกับมันบ่นัว อืมสองอย่าง
เออบ่ทันได้ใส่จากนี้
อ้าวเป็นนวลดะ
เออ
จอมพ่อ
ฉันใส่แต่น้ำปลา
เป็น
เฮ้ยเอาด้วยนี่มักนาวนี่เลย
อืมเอาซอยซอยซอย เอิงพี่น้อง
ข้าวกูบ่ได้นึ่งได้ได้ของงานกูก็บ่ได้มา
น้ำจิ้มวันนี้ของเราก็น่าจะประมาณนี้ ที่จริงมันจะสีแดงนะพี่น้องแต่ว่าเบิ่งในกล่องคือสิเป็นสี สีส้มๆเนาะ
ไฟโตเหลือง
ไฟเฮ้ย ไปไปไป
โอเคแล้วเนาะ
โอเค
เองนะคะ
เตรียมรอหัวหน้าไฟวัน
สมโยคันผสมเองบีบจวดเองเลยนะนี่
เอาว่าพอแล้ว
นาน
เปิดหม้อไม่มีเออน่าเอาจองอันคาร่นคาร่นมึงดู
เอาแล้วว่าถั่ว
ใช้จอกมันนะเฮ้ยร้อย
จองน้ำซุปดิ
บ่ทันได้ถ้าว่าถั่วยซ้ำพูด
เด้เนี่ยเออ อันนั้นแล้ว
มูนี่เด้นี่
เอามากบ่
แล้วก็จะ
มาที่น่าจะกระโลนให้เบิ่ง
มันบ่ทันโพดได้เฮ้ยตัวอย่าไปซีมใดหมูเองกับป่อนปอมลง
อืมนี่เด้กระดูกหมู
เออ
อืมจักหน่อยก่อน
ว่าสิซื้อมาใส่แกงหน่อไม้นี่เพิ่นเพิ่นเอาลงหม้อแล้วนี่
เอาน้อยเดียวเนื้อ
ต้มน้ำซุปน้อยดีเอาหนึ่งก็ได้
ไว้ตู้เย็นได้แล้วเรียบร้อย
ต้มน้ำซุปอีหยังพูข้างล่างข้างล่างอยู่นี่
ตัวตัวตัวแยกอยู่เลย
เอาก็จะคล้องว่าให้หมูเอาของดีอีก
มาเลย
เออโออิชิ
อือ
เลย
โอเชชะ
เจ้าเฮ็ดจักทง
บ่แล้วบ่ได้เฮ็ดจะทงเลยซ่อนทงเข้าไปแล้วก็ญาติเขาเลยเด้
ไปไปพี่น้องรออันนี้กัน
บัดสิกินนะเฮาสมมุติว่าเฮาสิใส่นี้
รอให้มันร้อนซะก่อน
ตัวแกงหน่อไม้ออกมา
รอให้น้ำเดือดแล้วก็จะมีกุ้งมีสามพันหลืบถ้าทางไทยก็จะเอิ้นอ่าผักขี้ริ้วแล้วก็นี่จะมักกันเองนะพี่น้อง บ่เอื้อบ่ได้ปลาหมึกเพราะว่าเขาเจ้าเมาเบิดเลยเลยบ่ได้กิน เด็กๆอด อันนี้กุ้งนี่ซื้อให้เด็กๆโดยเฉพาะพี่น้อง
ชาวพันโพโทขายกระดูก
ไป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  เดี๋ยวมาค่อยติดตามชมบรรยากาศการกินนะพี่น้องเพราะว่าพักยกออกไปแล้วข้างนอกเต็มอื้อตื้อเลย โอ้บรรยากาศอยู่ข้างนอกพี่น้อง กำลังพากัน มา รุยวันนี้ทั้งหมดก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบชีวิต แต่ว่าอันนี้ต้มต้มผักเลี้ยงหมู นี่ผักของเรา สามกระซามแล้วก็ได้ก็เส้น
ใช้อีกแล้ว
เออ สามดอกอันกระถางดอกไม้เคาะหัว โอ้โหวันนี้ มืดแล้วมืดแล้วจรัญสวัสดีครับคุณจรัญ
สวัสดีครับ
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 โอ้ รู้เรื่องนะครับคุณจรัญเนี่ย <laughs> ก็สิมืดได้จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ คุณจรัญรู้เรื่องนะบอกให้ขอบคุณครับก็ขอบคุณครับนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กินหมูกระทะพี่น้อง
โอ้ยเอื้อเอื้อ
เออ
ละเช้าเต่า ไฟไหน
ไฟ
อยากเอาเครื่องเล่นให้น้อง
กำลังตั้งไฟตั้งเตาพี่น้อง โอ้ ตั้งไฟตั้งเตากันแล้ว เจ๊คำลงมือเลย จัดไป เจ๊คำว่าสิลดหุ้นอยู่บ่แม่นบ่ โอ้เจอหมูกระทะลงไปมื้อนี้ อดบ่ได้นะวะ <laughs> มื้ออื่นจังลดมื้ออื่นจังลด ไปไปไป ประจำที่
มันฮอด
เออ เตี้ยกำลังแบ่ง คือบ่แบ่งใส่กระซามเตี้ยมันบ่มีบ่ ถั่วก็ได้บ่จัดไปซะ เป็นอะไรเจนาวคือปิ้นซ้ายปิ้นขวาอยู่ ป้าโตมื้อนี้ครั้งแรกเด้อได้กินรวมญาติกันขนาดนี้
ตระกูลเรามันใหญ่นะ
ตระกูลใหญ่ พอสมควรอุ้ย หมูหยองก็มาด้วย
ตระกูลเฮามันใหญ่เนาะ
หยอง
ตระกูลโคตร จ้าดูลูก
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
พามันมารวมกัน
โอ้ยหลานข่อยในคนป่า
เอาเอื้อได้นี่นะ
คนป่าพี่น้องเอ้ย อ่าเจ้า มามามาพี่น้องมื้อนี้ก็กินร่วมญาติเพราะว่า หลายคนเนาะพี่น้องก็ เกือบสามสิบพู้นละ ทั้งลูกทั้งหลานยังมาบ่ครบอีกนะ ถ้ามาครบนี่นะ สามสิบอัพ ยังบ่ครบนะนี่นะเออ ลูกหลานยังหลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยยังมาบ่ครบแต่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่มา อ้ายผู้นั้นก็บ่มา อ้ายหมูอ้ำก็บ่มา หลานสาวอีกผู้หนึ่งก็บ่ได้มา เออ เอออานัทก็บ่ได้มา เจ๊คือบ่เอิ้นอานัท อานัทบ่ได้เอิ้นมาบ่ เอาคือบ่เอิ้นมา
มันได้เงินเดือนแล้วมันมีเลย
เออได้เงินเดือนละนี้แหละ ว่าก็เฮา เฮาคือบ่ได้เงินเดือน เฮาคือบ่ได้เงินเดือน
เอาไงคะ
ก็บ่ได้เฮ็ดงานก็อยากได้เงิน
จักแล้วเฮ้ย เออเนี่ยอุ้มไปแล้วน่ะนะ พุ่นแล้วพุ่นแล้ว
มันต้มโลดบัดนี้มันอันนี้แหละ
ปะปะปะพี่น้องเดี๋ยวมาชมบรรยากาศตอนกินแล้วกันนะพี่น้องเนาะ มาเด้อมาเด้อเข้ามาเข้ามาเข้ามา
อันนี้นะอันนี้นะคอยลงไว้
เจ๊ เจ๊ ร้องเพลงและเต้นด้วยอยากกินหมูกระทะนะ เด้อ เต้นพร้อมปฏินั่งลง <laughs> เด็กน้อยบ่ค่อยบ่บ่ค่อยกล้าแสดงออกปานใดเนาะพี่น้องแต่ก็เพิ่นก็ยังดีที่ว่า อ่าครอบครัวบ่เอื้อก็ยังบ่มีผู้ใดอายกล้องปานใดเนาะ
รถนาละเบ้า ตักสิย่านไผเด็ก
แซ่บบ่
สบายดีสบายดีทุกคน เอฟ ซี บ่าวเอื้อ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็มากินกับลูกกับหลานพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่แหล่บ่ได้ออกมา ไปเจรอไป
สบายดีพี่น้องยันบ่อิ่มเอาของมาลาย
อ้า ได้ปั่นข้าวใหญ่เพิ่นว่า บ่ได้กดกันสั่นเด้อพี่น้องคันกดกันสั่นน่ะมันมืด ไฟเฮือนเจเนาน่ะบ่มีนั่น บ่ยอมติด ก็สิย่างไปเลาะซะก่อนเด้อ ก็สิสั่นจักหน่อยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ จัดไปเจ้คำ
กินเห็ดเข็ม
ของโปรดเพิ่นเห็ดเข็ม เจ๊แซ่บบ่เจ๊
แซ่บบ่ลูก
แซ่บโอ้
สบายดีพี่น้องบ่สุขทุกคน
อืม ป้าดา บ่าวอูด อันนี้ครอบครัวของบ่าวอูดป้าดาแล้วก็น้องเจนะครับเด้อ จิ้ว เฮ้ยอิ่มบ่เฮ้ย อิ่มบ่ อิ่มจัดไปซะ ทางนี้เด้ คุณจรัญ
สวัสดีครับ
คุณจรัญคุณจรัญแซ่บบ่
สวัสดีครับ
เออ แซ่บบ่คุณจรัญนะฮะ
แซ่บ
คุณจรัญจะกินกุ้งใช่ไหม มาอาวีมา
เอาเงินนอนไปแล้วแหละ
มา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 
มามา
กินหมูกระทะน้ำกันเบิดสู่สุคน
กินน้ำกัน
ทางไหนยากลูกป้าอ้วน ลูกหลานหลายพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง อืม อันนี้เว้ย นิว
ลุงนะลูก โป้งไว้นี่นี่ที่เอาหวยไป
แซ่บบ่
สบายดีป่ะลูก
แซ่บอยู่ได้กินแล้ว
มาทาน
ยังอู้บ่ทันได้กินกุ้งเลย
แม่ก็ลืมลูก
แม่ก็ลืมลูกอีลูกก็เล่นแต่โทรศัพท์ลูกก็ได้ กินก้อนกินก้อนจังจังจังเล่นไว้โทรศัพท์นะไว้ กินกุ้งก่อนไว้ อ่ะ ลุยเลย
มันบ่แม่นแนวแล้วกันลงสองมือ
กินหมูกระทะเอาซอกมาเอาซอกมา
โดยโดยโดย
มาเร็วๆบ่มีบ่อนนั่งพี่น้องสามเต่าเบิ่งครอบครัวกะบ่ได้น้อยเอ้ยบ่ แม่นแล้วนะพี่น้องก็บ่ได้บ่ได้น้อยปานใดเด้อพี่น้องเอ้ยครอบครัว
สบายดีสบายดี
ครอบครัวก็ใหญ่เติบพอสมควรพี่น้อง
อิ่มแล้ว
หาหม่องหาหม่อง
อิ่มเขา
ตักให้เพิ่นตักให้เพิ่น ถ้าหัวหน้าไพวันอีกเนาะพี่น้องเนาะหัวหน้าไพวันก็ยังบ่ได้มากินเพิ่นเข้าไปในบ้าน
บ่กินโลดกินโลด
ในเพิ่นว่า อื้อหือ มาเอาวีมา
อืม
เข้ามาเข้ามา เอาโผ
กินไปนอน
เข้าเข้าเข้า
เป๋
เข้ามาเข้ามา นายที่มึงอิ่มก่อนบ่บ่มีทางเข้าเนาะ โอ้ยเบิ่งในพี่น้องบ่มีบ่อนนั่งมันต้องมีอีกสักเต่าหนึ่งจากสิพ่อกันนั่ง
เออปลาข้าวต้องบักยาวก็ได้นะ
เป็นได้บ่นั้น
แซ่บ
แซ่บบ่
หลายคนก็แต่
หลานสาวเด้อพี่น้องพี่น้อง น้องบุญ ถ้าผู้ใดเบิ่งในคลิปการแห่พระก็อาจสิเห็นเพิ่นอุ้ม อ่า ขันมักเบ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าน้องแต้มบ่ได้มา อันนี้หน่อย น้องด้า น้องด้าก็นั่งหันหลังอยู่ น้องแต้มไม่รู้เลย โอ้ฮะย่างหวนหาเบิ่งหน้าคนก่อนนะ
ใส่อย่างเดียว
อืม
ใส่อย่างเดียว
เอากินกินกินหมูอ้ำ
สบายดีปะลุง
อืมแซ่บบ่ มื้อนี้จักโลหมูอ้ำนะ
กูจังรถ
บ่หมูอ้ำน่ะสิกินจักโลมื้อนี้น่ะ
จักโลแหละ
ช่างน้อยนี่กินได้หลายเด้อน่ะ
สบายดี
อันนี้เด้ซะ หมูหยอง
สบายดีลูกสบายดีนะอยากกินน้ำโคกนะ กุ้งข้าแขวบ่มึง
กุ้งคาเขียว เปิดแฟลชเด้อพี่น้องก็ตาก็สีเหลื่อมๆจักหน่อย
เบิ่งแม่สิเบิ่งให้
อันนี้น้องด้าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ น้องด้ากับหลานคือกัน ลูกๆหลานๆอยู่ในใกล้ๆนี่แหละพี่น้องก็เอิ้นมากิน อืมอ้าวผู้ใดว่ามานั่งกินอยู่อยู่นอกพี่บ่มีหม่องข้าวบ่ฮะ บ่มีหม่องข้าวพี่น้องเอ้ย อาวีพัดยืนเบิ่งอยู่อาวี
ป้านะเด้ เขาตื่นเพิ่นน่ะเด้ปัดป้าโตบัดใส่เสื้อ
เตี้ย เอาผ้าเอาได้ซะ
เมื่อมันยังเนี่ยทั้งนอนทั้งอันนี้ก็ยังไปปลุกเขาเพิ่
เออ
จะว่าข่อยคือผีอยู่
บ่มีบ่อนนั่งบ่หนู บ่หนู หนูแพรว เอิ้นอีพ่อบ่
เอาน้ำจิ้มราดให้เลยถือไปหนู
สายของหนูนะ หนูได้กินและจุ้งนะ หนูแพรว
แพรวเอ้ย
มาเมื่อนฮะ
สบายดีก็ลูก
สบายดี
ปะดุง
เออแซ่บอยู่จุ้งนะ
แซ่บเยอะ
แซ่บ
โดยแซ่บ
สบายดีปะ
โอ้ยหัวจะสิกบยังคือ
สบายดีลุงเป็นยังไง
โอเคโอเคพี่น้องไปกินน้ำกันเบิดสุขุสุขคน
ใช้คุยเด้
ตังมาให้เราตังมาให้เรา
อยู่ทางดัง
บรรยากาศกินก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องหลายคนเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนแล้วกันนะพี่น้องเนาะ มามามาพี่น้องสบายดีอีกรอบหนึงพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเบิดสุขุสุขคน
ผู้ว่าเราไม่ได้กิน
มากิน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 ให้เตี้ยตักออกมาให้บ่มีบ่อนนั่ง หลายคนพี่น้อง ไป ฮะ
ผู้กระโตใหญ่ไปให้กับเขาจุดพุ่งเนาะ
อันนับเบิ่งดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้าคนพี่น้องบ่ธรรมดา บ่นับเด็กบ่นับเด็กๆนะทั้งหมดสิบเก้าคน เลี้ยงมื้อนี้ก็มูลค่าก็บ่หลวงบ่หลายแต่ก็ อ่า เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องที่คุณจรัญเพิ่น เพิ่นว่า เลี้ยงหมูกระทะบ่าวเอื้อแล้วก็ครอบครัวเนาะพี่น้อง เออ <coughs> ขาย ขายอยู่ในเป ผู้ เอาข้าวบ่
โอ้ยคุณน้าเปรตก็ได้กินเพื่อนนั่นนะเฮ้ยเอาไปไหนแล้ว
อืม บ่ต้องห่วงคือว่าบ่ต้องห่วง เฮ้ยราดน้ำจิ้มบ่เด้อ มามา
ตัวอย่าทำฮะกุ้งนะเฮ้ย
บ่เฮาบ่ได้มากุ้งปานนั้นดอก กุ้งเอาไว้ให้เด็กๆซะ ผู้เฒ่าบ่กินก็อย่านี่พี่น้อง ก็สิประมาณนี้กินกับข้าวร้อนๆจรัญอิ่มยังคุณจรัญ ฮะ คุณจรัญน่ะอิ่มยัง
แม่แม่แล้ว ลงแม่แล้วเลี้ยวหน้าไปเรียนไหน
ขอนั่งกินก่อนนะ โอ้ย ให้พี่น้องได้เห็นจังซี่แล้วพี่น้อง จักสิเห็นเจ้าของหรือบ่ได้สิขอนั่งอยู่ ปานนั้นปานนั้นเจเจปานนั้นเจนะว่าจะปูสาดสี่พื้นแต่หกพื้นก็ยังบ่พอ ลูกหลานหลานหลายพี่น้อง
หรือว่าเพิ่นบ่ย่านคน
ขายอย่างคน ยังมีกุ้งอยู่เอ้า
บวงทั้งอีร้อยนะเบิร์ดละก็ร้อยบวงละถ้วยมึงละร้อย
น้ำไปเฮ็ดในกล้องเอาอะไรเด้อเด้อ
กุ้งเอ้า
ของเกิบของเกิบ เบิ่งหน้ามันจะเป็นน้ำตา
โอ้ยบ่ย่านคน คนย่านคน
ผัดบ่อิ่มก็กินข้าวหลายๆเด้อ
ลงไปแล้วจะ
คุณอาไพวันก็ยังบ่ได้มาอยู่ แต่ว่า เฮากินก่อนโทรหาเพิ่นแล้วว่ากินก่อนเด้อเพิ่นว่ากินก่อนกินก่อนก็เลยกินก่อนเด้อครับคุณจรัญเด้อ
เอาอยู่กุ้งหน่อยนี่
เอาขอน้ำจิ้ม
คนบ่ตกเนาะ
เป็นเรื่องเนาะ
นายมาล่ะ แม่นพะยัง
แม่นบ่
เดี๋ยวเรามาแล้วเอิ้นแล้วแม่
มาเด้อมาเด้อ
เด้อลงก่อนละ
เอานะ ตักมาให้นายเนี่ย มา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 
ที่เขากัน ทางใดเว้ยแถว
อ่ะบ่มีหม่องข่าวแล้ว นายมาพอดีพี่น้องเอ้ยนี่เด้อคุณจรัญนายก็มากินข้าวแลงนำเด้อมื้อนี้เด้อ
สบายดีเด้อ
กับภรรยาของเพิ่น ปะปะปะมามามายังเหลือหลายอยู่เด้
แซ่บผมขอบใจเด้อทีมงานทั้งนั้น
โดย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 
พอเว่าให้เพิ่นอย่าว่าได้บ่ เพิ่นเบิ่งได้หันเอื้อ
แม่นเพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นว่าถ่ายคลิปลงในเบอร์เพิ่นว่า เอาเด้อเอาเด้อข่าวทางมีหมองข่าวกับข่าวแล้วเด้อ กะสิประมาณนี้แหล้วพี่น้องเอ้ยกินหมูกระทะ อ้าวเพิ่นไปเปิดไฟเฮ็ดอะไรได้น่ะนะ โอ้ย นายตาเด้ บรรยากาศมื้อนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องก็ขอบุญขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ที่ใจดีเลี้ยงหมูกระทะบ่เอื้อแล้วกันเนาะพี่น้องโพนฟ้าก็สิมาอยู่มื้อนี้ก็เหลือมามีมามีบอยู่ โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศกินข้าวกับครอบครัวไว้ส่ำนี้แล้วกันเนาะเบิดสุขุสุคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่เอื้อแล้วก็ อ่า ที่ว่าทีมงานก็ว่าไปเนาะพี่น้องหลายคนก็พอสมควรหลายคนก็อาจสิบ่เคยเห็นหน้ามื้อนี้ก็สิเห็นพอลางๆเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่ายังบ่มีไฟ อนาคตก็อาจจะติดไฟให้เสียอุ้ยก็ได้เนาะ โอเคคลิปนี้ก็ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อ เห็นหน้าชัดๆของทานไปวันเด้อ
ขอบใจเด้อ คุณจรัญ อยู่ดีแม่งขอบใจหลายๆ
ผมขอบใจหลายๆเพิ่นว่า
ได้ทั้งได้กินเนาะ
ได้ทั้งบุญได้ทั้งเงิน
ได้ทั้งกินเนาะมื้อนี้ก็ได้
กินโอ้
โดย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 
คุณนุ้นขึ้นเด้อ
ขอบคุณมากๆนะคะคุณจรัญ
ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
มาเยี่ยมมายามในเด้อทั้ง
เพิ่นว่าสิมาอยู่
มาบ่
สมโพธิ
เออ
อืม
อันนี้ให้นาย
แล้วเขา
เตรียมรถเจ้า
เตรียมเตรียมสิรับพิเศษ
นี่บ่หาตัวลุยให้เพิ่นหน่อยเด้อ <laughs> เว้าเล่นเว้าเล่น
บ้านน้ำดื่มเด้อสิช่วยได้
โตะลุยเฮ้ย ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเด้อไปแล้วเด้อคลิปนี้ก็ได้ สบายดีเด้อ ขอบคุณขอบคุณคุณจรัญละกันนะพี่น้องเนาะ
จักว่าบ่ได้ละโตลุยโต
คุณเร็วๆขอบคุณเด้อครับสาธิตเลี้ยงหมูกระทะจิ
อันนี้อีหนูให้หนูเฮ็ด จกปากลูกเฮ็ดแล้ว
ขอบคุณครับสา
ขอบคุณค่ะที่เลี้ยงหมูกระทะหนู
เออ สมใจนิ้วละแม่นบ่ ที่ได้กินหมูกระทะ กินน้ำยกโป้ยกโป้
ขอบใจเด้
เออ
ผมมีจอกเลยเว้ย
โดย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 จ้ะ